สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่อง Bike Club ช่องที่รวบรวมทุกเรื่องราวเกี่ยวกับรถจักรยานยนต์และสกูตเตอร์ ไม่ว่าจะเป็นการรีวิวรถรุ่นใหม่ การเปรียบเทียบสมรรถนะการอัปเดตราคารวมถึงเรื่องราวน่าสนใจในวงการสองล้อ วันนี้เราจะพาทุกคนไปทำความรู้จักกับ Yamaha Fascino 125 สกูตเตอร์สไตล์เรโทรที่ผสมผสานความคลาสสิกกับเทคโนโลยีสมัยใหม่อย่างลงตัว Yamaha Fascino 125 มาพร้อมกับเครื่องยนต์ขนาด 125 cc แบบ 4 จังหวะ SOHC 2 วาล์วระบายความร้อนด้วยอากาศให้กำลังสูงสุด 8.2 แรงม้าที่ 6,500 รอบต่อนาที และแรงบิดสูงสุด 10.3 นิวตันเมตรที่ 5,000 รอบต่อนาที ระบบเกียร์แบบ CVT ให้การขับขี่ที่นุ่มนวลและตอบสนองได้ดี ในด้านการออกแบบ Yamaha Fascino 125 มีรูปลักษณ์ที่โดดเด่นด้วยสไตล์เรโทร ไฟหน้าแบบฮาโลเจนพร้อมไฟ DRL ให้ความสว่างและเพิ่มความปลอดภัยในการขับขี่ แผงหน้าปัดแบบอนาล็อกพร้อมฟีเจอร์ Smart Motor Generator SMG ที่ช่วยให้การสตาร์ทเครื่องยนต์เงียบและรวดเร็ว ระบบกันสะเทือนด้านหน้าเป็นแบบเทเลสโคปิก ส่วนด้านหลังเป็นแบบ unit swing ให้ความนุ่มนวลในการขับขี่ระบบเบรกหน้าและหลังเป็นแบบดรัมเบรกขนาด 130 มิลลิเมตร พร้อมระบบเบรก UBS Unified Braking System เพิ่มความปลอดภัยในการเบรก Yamaha Fascino 125 มีพื้นที่เก็บของใต้เบาะขนาด 21 ลิตร สามารถเก็บหมวกกันน็อกแบบเต็มใบได้ ถังน้ำมันมีความจุ 5.2 ลิตรเพียงพอสำหรับการขับขี่ในชีวิตประจำวัน ในประเทศไทย Yamaha Fascino 125 มีราคาจำหน่ายประมาณ 29,970 บาท ซึ่งถือว่าเป็นราคาที่คุ้มค่าสำหรับสกูตเตอร์ที่มีคุณสมบัติและเทคโนโลยีที่ครบครันเช่นนี้ สำหรับผู้ที่กำลังมองหาสกูตเตอร์ที่มีดีไซน์เรโทร สมรรถนะดีและเทคโนโลยีล้ำสมัย Yamaha Fascino 125 เป็นตัวเลือกที่น่าสนใจอย่างยิ่ง ด้วยราคาที่เข้าถึงได้และคุณสมบัติที่ครบครัน ทำให้เป็นสกูตเตอร์ที่ตอบโจทย์การใช้งานในชีวิตประจำวันได้เป็นอย่างดี อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง Bike Club เพื่อไม่พลาดรีวิวรถจักรยานยนต์และสกูตเตอร์รุ่นใหม่ๆที่เราจะนำมาเสนอทุกสัปดาห์ขอบคุณที่รับชมแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ